ไข่แดงมันติดฟันก็ไม่ชอบกิน
<chuckles>
อืม อร่อยด้วยว่ะ
ได้ไหม <chuckles> ได้ไหม โอเคไหม ไม่โอเค กินนั้นกินข้าวไป ข้าวหวานๆน่ะอืม
ไข่ขาวไหม อายกเอาข้าวไข่
ขอบคุณค่ะ
กะโหลก
มันมีหลายท่าจังเวลากิน นั่งลงดีๆดูสิ
อะ
<laughs>
อะ <chuckles>
ลีลาเหลือเกิน
เมื่อไหร่นกมันจะขึ้นเหรอคะ
ว่าวของคุณน่ะเหรอคะ
เราที่หลัง
เราเออใช่ สักพักหนึ่งล่ะค่ะ อร่อยไหมคะตกลงข้าวขาหมูอร่อยใช่ไหมคะ อืม วันหลังเอาอีก วันหลังซื้อให้ใหม่นะคะ
แม่
ครับ
<laughs> คุณตาคุณตาคุณยายมา
ว่าไงครับ
งานอาบตา
ต้องอย่าลืม ต้องอย่าลืมสวัสดีครับคุณตาคุณ
ไม่
สวัสดีคร
ยายนะคะ
พอดีหรอกั
บ
สวัสดีค่ะ อา ไม่เจอกันหลายวัน
เมื่อกี้นกขึ้น